Happy Birthday เอาเพลง Happy Birthday มาเอาเปิดให้ฟังไว้เดี๋ยวผมร้องให้ฟัง
Happy birthday ทั่วอย่างเงี้ย
Happy Birthday to you เออเดี๋ยว
แล้ว
ตรงนี้มาตรงนี้ให้หมดเลยมาตรงนี้เลยหลังเวที
แอบตัวบ้าก็ได้ตัวบ้าก็ได้โคตรวุ่นวายไอ้เหี้ยโคตรวุ่นวาย
เป็น birthday ซึ้งๆนะ
sound check นะ sound check ก็จะ sound check ถือกล้องเลยถือกล้องเลยถือกล้อง
เอ้ามาเนียนเหรอเนียนเหรอไงก็เนียนถามจริงๆเถอะเขาไม่เห็นจริงๆหรอไอ้เสื้อขาวนะ
มาแล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ไม่เคยนะจริงๆไม่เคยไม่เคยได้ไฟแบบไม่มีแบบ เซอร์ไพรส์วันเกิดอย่างนี้มาก่อนนะแล้วแบบ เป็นแฟนแบบเป็นแฟนเราด้วยไง ทำทำแบบ ทำเสียงกันเหรอ
เชิญครับ
มาแล้ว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 
หมอสกาย
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
สวัสดีครับ
Happy birthday to
Happy birthday นะครับผม
Happy birthday, happy birthday,
ขอให้มีความสุขนะ
to you.
ค่ะ
ครับแล้วก็ ขอให้อยู่กับเจ้าโฉไปนานๆนะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็ อยากได้อะไรก็ขอเองเลยนะ
อ๋อ
เปิดกว้างเปิดกว้าง
ขอบคุณนะคะ
ครับครับผม เดี๋ยวให้ให้คนอื่นแบบมาอวยพรด้วย
โอเค
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
ให้
ขอบคุณนะคะ
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คิดอะไรขอให้สมปรารถนาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ต่อไป ต่อไปครับต่อไปครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอให้มีความสุขครับเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ
ต่อไปให้ผู้อาวุโสครับ ผู้อาวุโสผอครับผอ
ไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับเขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับนะ
เชิญครับเชิญ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แขนเน่าแขนเน่าอวยพรหมอสกายหน่อยเร็ว เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าว
เฮ้ย ใจเย็นนะใจเย็นนะวันเกิดนะวันเกิด
โอเค ก็สุขสันต์วันเกิดครับขอให้มีความสุขมากๆครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่า ขอสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ซึ้งกอดหน่อย
ไม่ต้องมากอด
ผอเต้นดิโอ้โหผอยั่วจังเลยอะโอ้โห
ไม่ไม่สนใจแล้วนะไม่จะไม่
เสาเลยอ่ะ
ไม่ไม่สนใจแล้ว
สนใจไอ้นี่แล้วนะ ไม่สนใจเจ้าของงานแล้วนะ
เปิดงานหน่อยโอ้โห
เออมา
อ๋อ Happy Birthday ขอรับ ข้าน้อยขอบคุณที่ เข้ามาเป็นหมอที่ขยันขันแข็งนะขอรับ
สิงโชว์ผมสิงโชว์
ขอบคุณมากเลยขอรับ
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
ค่ะ
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ
อ่ะครับครับครับผมไม่ขยับครับ
อะไรนะ
จบงานแล้วไปเลยไหมนะ
ถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่อยากขยับอยากอยู่อย่างนี้นานๆนะผม
ไม่แน่ใจ
เต้นเบาๆพอเต้นเบาๆพอพี่แบบแบบยังยังไม่เมาไงเต้นเบาๆก่อน
ไม่ไม่ไม่ต้อง ไม่เอาจริงๆไม่ต้องเปิดแล้วก็ได้มั้งเนี่ย
ไม่เบาแล้วนะอะไรไม่เบาแล้ว
จริงๆนะ
ใช่เหรอนี่เต้นเบาๆเองนะนี่เบาๆเองนะเนี่ย
อันนี้หนัก อันนี้หนักไหมหนักไหม
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยถ้าถ้าเต้นโคตรโคตรกวนตีนอ่ะ
นี่นี่
เออสเต็ปเท้าสเต็ปเท้าเออ
อ่า
อ๋อไม่แน่ใจ
ดูดู ดูดูน็อตติดดูน็อตติด
ก็เห็นว่าเหมือนไม่มีคน
อืม เด่นสุดแล้วจริงๆเขาคนนั้น
ก็เลยจะมาเลทหน่อย
ผมว่าโคตรร้ายอ่ะ
ก็เลยไม่ได้เข้ามาก็เลยแบบพอเข้ามานั่งมา
พร้อมพร้อม
ผมว่าอย่าง
ทำงาน
ต้อนรับ
ร้ายอ่ะ
พร้อมพร้อมต้อนรับคู่ใหม่ด้วยนะครับ
เอ้ย ผมว่าร้ายเกิน
เขาน่าจะมาวัน
พี่โหครับ
โช
ไม
ขอชนแก้วหน่อย
่
คือไปกันหมดเลยใช่ไหม
ครับผม
ชนชน
เมืองนั้น
ได้เลยครับสาม
อะไรนะ
ด้วยกันหมดเลยใช่ไหมในเมือง
ไปครับผม
เออจริงๆเออเขาอยู่กันก่อนแล้วแต่ว่าเขา
อ้าวเพิ่งหมดแก้วไป
เอ้ยชนอีกหน่อยครับผม
ชวนให้นี่ไปไปทำ
ซื้อก่อน
เต้นกับโจโฉหน่อยมาข้างหน้ามา
ไม่เอาไม่
นะนะนะขอร้อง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 
เพลงเดิมป่ะเนี่ย
ไม่
นิดนึงนิดนึงนิดนึงนิดเดียวนี่เบาๆเต้นเบาๆเต้นเบา
ไม่
คนนี้ผมจองแล้วนะ จองแล้วนะให้เป็นภรรยา รับรองไม่มีมาม่าถ้าเกิดว่าจะรับบทเป็นจอแต่ก็จะเป็นซาร่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ยังยัง ท่าไหนดีกว่าเอาท่าไหนดีกว่าแค่นั้นแหละ
รับรับ
ได้ได้ไอเดียมาใหม่มาใหม่มาใหม่
ชิบหาย
อ้าว <laughs> มึงลงมาอยู่ข้างล่างเหรอย่าย่าย่า
มีเพลงด้วยเหรอ
อ้าวมีคนไม่ได้ยินมีคนไม่ได้ยิน
ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินเพลง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะโชว์ร้องให้ฟังตั้งแต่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 
นั่นหนักเลย
<laughs> ใช่เพลงนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย ไป เราไปข้างหน้ากันดีกว่า
อะไร
นั่นมาขอเขาเต้นด้วย ไอตัวนี้ ไอแก
ไปหา location สระน้ำนะเนี่ย จะต้องเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
นี่ครับ
อะไรนะ
นี่ครับของขวัญวันเกิดครับผม
ไม่น่า โอ้โห รถด้วย
ซื้อ ให้ครับเอาซื้อรถมาให้ครับคันละสิบล้าน
สิบล้าน
ใช่ครับผมทะเบียนหนึ่งเก้าสามแปดครับคล้ายๆคล้ายๆทะเบียนเก่า แต่งเต็มทุกอย่างราคาสิบล้านสีดำที่ที่เราเคยนั่งด้วยกัน
อืม อืม
ครับผม อันนี้คือของขวัญวันเกิดของโจโฉครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เดี๋ยวรอเลยเดี๋ยว
โอ้ย
ดึงมาทำไมอ่ะ
เอา กำลังโรแมนติกเลยโอ้ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วโอ้ กำลังโรแมนติกเลยอะ
หมอเลสเดี๋ยวข้าน้อยให้รถใหม่
อ้าว
เอ้ย
อ้าว
เอาเอากำลังโรแมนติกก็ยังเขา
เอา คุยเขียวคุยเขียวกำลังชวนเต้น
กูบอกเลยว่า
บอกเลยนะ
เออจังหวะจังหวะคนนรกอะทุกรอบเลยกูกำลังโรแมนติกเลย
คำ
เอาโอ๊ย
ดี
เอาเอา
อ่ะ
ดี
เอา
ทำไม
ขับมอเตอร์ไซค์ไปได้ไหมครับ
ครับ
ได้ได้ไปบ้านริมสระเดี๋ยวข้ามาติดให้นะ
จ้าเอ๋
แต่คุณปอไปแล้วใช่ไหม
นี่เลยที่ข้าน้อยติดให้ขอรับ
เฮ้ย พี่ชายพี่ชาย
ว่าไง
เขาเขาเขามาหลับมาหลับซบไหล่ผมอ่ะ
เฮ้ย
คนคนเสื้อเขียวจริงๆจริงๆเดี๋ยวเขาซบไหล่ผมเลยตอนนี้
รถ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับนี่นี่ต้องต้องอุ้มนะ
เฮ้ยโจโฉ
ป้าย
เอาไหมต้องอุ้มคนนึงไม่ต้องอุ้มคนนึง
อุ้มเหรอ เอ้ยเดี๋ยว
แล้วทำไม
โอเค
อ่ะอุ้มอุ้มดีๆอุ้มดีๆอุ้ม
แล้วอุ้มอะไร
มันอุ้มได้เหรอ
ดีๆโอ้ย ไม่ดีอ่ะท่านี้ไม่ดีอ่ะ
อ๋อเออมันมีห้าคนนี่หว่า
ท่านี้ไม่ดีอ่ะ
อันนี้อันเปลี่ยน
อันนี้อันนี้ไม่ดีอันนี้ไม่ดีอ่ะมาท่านี้แล้วกัน
ไปด้านหน้าเลยไปด้านหน้า
ได้ครับต้องอุ้มคนหนึ่ง อ้าว เฮ้ย เอาจริงเหรอ
ไม่เอาไม่เอาเห็นภาพ flashback เลยอ่ะเห็นภาพ
เอาจริงเหรอ
flashback
จำจำ โคตรหล่อโคตรหล่อกูไม่แค่นั้นแหละว่าโคตรหล่อ กูพูดได้กูพูดได้คำเดียวว่าโคตรหล่อ
เห็นภาพ flashback เลยอ่ะขอร้องขอร้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าพูดอย่าพูดขอร้องอย่าพูด ไม่เอาอย่าพูด โกรธอะโกรธมากด้วย
นี่อยู่นี่ ได้ไหมได้ไหมอยู่นี่ได้ไหม
หันหันหันมาอีกหน่อย
หันมาอีกหน่อยอันนี้
อันนั้นไปไปไกลละ
อ่ะได้ไหม
อีกนิดนึงหันหันกลับไปอีกนิดนึง
หันกลับไปโอ้โหหันยากนะหมอ
นี่แหละ
หันยากเลยครับโอเคครับผม
โอเคยิ้มยิ้มเรายิ้มแบบ
ชีส เอ้าเฮ้ยคนเขาถ่ายรูปอยู่อ่ะโอ้ เรียบร้อย โอเคครับผมก็ เชื่อว่าน่าจะแบบพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับกับอ่า Happy Birthday อ่า คุณหมอสกายนะครับผมในวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมนะครับผมที่อ่านยแบบจัดให้เนื่องในวันเกิดของคุณหมอสกายครับผม นี่ครับเป็นเป็นกิจกรรมที่แบบนอยแบบรวมกันจัดรวมกันสร้างแบบคิดกันมาแบบ อ่าสักพักหนึ่งนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับนอยนะครับผมประเทศอ่า ALTISLIFE ROLEPLAY นะครับแล้วก็ขอให้ประเทศนี้นะฮะแบบ อ่าคนเล่นเยอะๆนะครับผมก็ใครที่จะมา อยากมาเจอเจโฉหรือว่าอยากอยากมาเล่นกับสกายนะครับตอนนี้ก็เปิดรับเต็มที่นะครับก็มาเล่นกันได้นะครับผมก็ขอวันนี้ก็ขอบคุณมากครับชอบก็มาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับอันนี้ก็ไม่ไม่ได้จะแบบว่า จะเอามาอ่า เขาเรียกว่าอะไรจะเอามาแบบให้ตัวเองนี่แต่ว่ามาอยากมาแบบ ไอ้นี่ให้ให้ดูเซิร์ฟมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมตอนนี้เซิร์ฟยัง ยังไม่เปิดอ่าตัวเต็มนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นประมาณวันที่สิบห้านะครับ สิบห้านี้เลยน่าจะ เปิดกันแล้วเพราะว่าเราเราแก้บั๊กแก้อะไรกันหมดเรียบร้อยแล้วครับผมโอเคครับผมยังไงก็ไว้เจอกันครั้งหน้านะครับถ้ามีกิจกรรมอะไรเดี๋ยวจะอัดมาเผื่อเผื่อเผื่อแผ่ทุกคนนะครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โจโฉนะครับผม ก็อยู่เมือง ALTISLIFE ROLEPLAY นะครับ ก็ใครที่อยากมี family นะครับผม ตอนนี้โจโฉเปิดรับอยู่นะครับ ยังไงก็มารู้จักมาทักทายกันได้นะครับผม ยังไงก็เจอกันในเมืองนะครับ
But you know that I'm not perfect. I've been praying.